ไปตู้ไป
อ่ะอ้าว
ชนไหมอ่ะ
อ้าวอ้าว
อ่า
ไม่เขาด้านหลังมา
ช่างเห็นนะช่างเห็นนะ
เห็น
เออ
ผมจะเอารถ
ผมกำลังขึ้นรถอ่ะ โอ้ยเบรกไหมอ่ะ ไปดิอยากจบปูนไหมเหรอมึงไปดิ
อยู่ดีๆก็นักกฎจราจรมาซะงั้น
มึงไปดิ ไปดิอยากจบปูนอ่ะไปดิ
คนดีด้วย อ๋อครับเพื่อน อยู่เนี่ยสี่แยกเหม่งจ่ายเนี่ยร้อยดอมติดไป
เฮ้ย มันเบรกอะดิ โอ้ยอย่าเบรกดิ ดูดิดูดิอ่ะเกิดอะไรขึ้นตำรวจ เกิดอะไรขึ้น ผมจกปูนเหรอยิงยางผมอ่ะ ผมขายยาครับผมขายยาเหรอตำรวจผมถามหน่อย ฮัลโหลตอบผมเลยดิ ผมขายยาเหรอครับทำไมยิงผมอ่ะ ยิงทำไมครับ ยิงได้ทุกเหตุการณ์ป่ะครับ ยิงได้ทุกเหตุการณ์หรือเปล่าครับ เอาแล้วทำไมถึงยิงครับ ไม่มันออกมามัน นิ้วคุณกดมาได้ไงอะนิ้วกดปืนมาได้ไงอะ
ครับ
ผมไม่ได้ยินทุกเหตุการณ์แต่ว่าขอโทษทีครับมันลั่นออกมา
มันลั่น
ใช่แล้วโทษทีครับ
แล้วถ้าปากฉลามผมลั่นใส่หน้าคุณน่ะผมพูดว่าลั่นได้ไหม
อะไรนะครับ
ใจเย็นค่ะ
ได้ไหม
ใจเย็นค่ะ
ก็ลั่นได้ครับ
อ่ะงั้นลงมาดิ
อะไรนะ
งั้นลงมาดิผมจะได้ลั่นบ้าง อย่าใช้คำว่าลั่นเว้ย
ไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษด้วยครับ
อย่าใช้คำว่าลั่นจริง
งานการพวกมึงไม่มีทำกันหรอ
ขับออกไปพี่หน่อย
ๆเรียกช่างมาดิ
ไม่มีงานการทำกันเหรอวะ ก็ไปดิอยู่ไหมอะ ดูแลลูกพี่ดอมเหรอ
ดีแล้ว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 ทำงานดีทำงานดีทำงานดีแล้วทำงานดี
ไหนเผือกอะเผือกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
ทำไมตำรวจยิงอะครับ
คนไหนเอ่ย
ด้านหลังครับใช้คำว่าลั่นได้ไงอะ
ด้านหลัง
ดอมมึง
ทำไมใช้คำว่าลั่นครับ
เลยลั่นเฉย
บอกครับ อธิบายหน่อยถ้าผมปากฉลามแทงแล้วผมบอกลั่นได้ไหมอะยกให้ผมได้ปะล่ะ แล้วทำไม ที่
ตำรวจซ่อมให้ตำรวจซ่อมให้
เขายิงอะยิงคนอะ
ไม่อย่างนี้ประกาศ
พี่เผือกไปแล้วพี่เผือกไปแล้วเอา ข้างหลัง
โอ้โหดีว่ะ
พี่เผือกมาคุยเขาหน่อย
5 คัน
คนหลงไว้ดอกอุ้ย แจ็ค
ว่า
ประกาศเขาไปเลยจกปูนขายยางกันเต็มที่ตำรวจอยู่นี่หมดแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละดิงานการไม่ทำเว้ย
ไหนอะเผือกอยู่ไหนอะ
นะครับล้อแดงเลยล้อแดงฝั่งนู้นเลย
มันจกขายให้ตำรวจว่าวะ
อ้าวเผือก เคลียร์หน่อยดิ
ครับ
ทำไมตำรวจใช้คำว่าลั่นน่ะยิง taser ใส่คนอ่ะ
ยิง taser ใส่คน
ไม่มีเหตุนะ ไม่ได้ขายยาไม่ได้จกปูน ขับมาชนแล้วก็ยิงเลย
หมายถึงว่ายังไงผมเพิ่ง
เนี่ยเขาขับมาเนี่ยเขาก็ชนผมแล้วเขาก็ยิง taser ใส่ผมเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เจ็บนะตำรวจเมื่อกี้
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ตำรวจใช้คำว่าลั่น
ใช่เขาใช้คำว่าลั่นใส่ผม
327ครับ
ผมถามยิงทำไมเขาบอกลั่นครับ
เขาถามว่ายิงทำไมแล้วมีตำรวจบอกว่าละอ๋อพอดีลั่นครับ
ใช่
ไปทำงานก่อน
ดูแลดอมนะ
นิ้วมันแบบไม่กดไกลปืนมันก็ไม่
แจ้งมาว่าประมาณว่ามีการไล่บัมรถกันนะครับ
ไล่บัมอะไรก็เขาเบรก ผมจะทันที่ไหนอะ
ใครเป็นคนเห็นนะที่เขาไล่บัมมาเวนปะ
ผมว่าขับปกตินี่ ตำรวจหรือเปล่าตำรวจหรือเปล่าที่มาบัมพวกผมอะขับมาชนตรงกลางวงเนี่ย
ไม่ได้ช่วยเขาก่อน
เขาบอกว่ามันเป็นการระงับเหตุ
เดี๋ยวขับลำบากนะเนี่ย
มันมีการบัมรถกันแล้วอ่ะ
ไม่มีงานการทำกันเหรอ
เขาไม่ได้บัมไม่ได้บัม
ผมไม่ได้บัมผมขับเฉยๆ R8 ด้วยนะแล้ว R8 ไม่เหมือนคันอื่นเลยนะมีคันเดียว
เขาบอกว่าเขาไม่ได้บัมเขาไม่ได้บัมขับมาจอดไฟแดง
คือผมอะฟังนะผมขับ R8 แล้ว R8 ในหมู่เนี้ยมีคันเดียวแล้ว R8 ไม่ได้บัมขับเฉยๆอะทำไมโดนยิงอะ
มันเป็นการระงับเหตุนะครับ เกียร์ อันนี้ผมตอบให้เป็นการระงับเหตุเพราะว่า
แฟร์หน่อย
เขาบอกว่าแต่ว่าใช้คำว่าลั่นได้ไหม ไม่แฟร์
ขึ้นรถ
ตลกอ่ะ
ครับ
เอ้ยหนูถอยก่อนเร็ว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 โอ้ย แป๊บนึงนะ
ครับเฮ้ย
ขึ้นรถเร็ว
ตำรวจ
ซ่อมเลยซ่อม
เกียร์
ว่าไง
เอาของผมเลยนะครับ
เข้าใจปะคือ เออ
อ๋อแสดงว่านี่คือรถมันแล้วถูกไหม
ใช่อันนี้คือรถมันคือมันใช้การโอน
หาให้เจอหาให้เจอแล้วเผาแม่งซะ
ไปไหนมา
ผมรู้ผมบัมจริง ผมรู้ผมบัมจริง เพื่อไม่ให้โดนจับ
เฮียนายกดอมเฮีย แม่งไปไหนตำรวจตามเป็น10 คันเลยโคตรเท่
งั้นติดลบในบัญชีมันหลังไอ้ดอมโดนครับไอ้ดอมโดนในตัวครับ ไม่งั้น
ผักต้อง
ที่เกียร์11ยังไม่ไปเลย
ผักต้อง
ติดเคสหน้าสอนออยู่เต็มเลย ใกล้ๆอู่เจนเคสหนึ่ง
เอา เฮ้ยตำรวจ
มันไปไหนละ
นั่นไงพี่แจ้งความอยู่ในสนครับ
แจ้งความอยู่
แจ้งความเรื่อง
เมื่อบอกว่าโดนชนแล้วไม่ปลอดภัยรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยก็ให้ตำรวจปกป้องดิ
ทำงานได้ก็ทำไปดิ <laughs> กูไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว
เดี๋ยวประเด็นคือนี่คือแตกใช่ไหมเนี่ยตำรวจ
นี่คืออะไรเนี่ย ข้าวไม่กินอีก
ตำรวจเอ้ย
ตำรวจมานี่มาเดี๋ยวกูไปส่งเอง มา ตำรวจไม่ดูแลกันเลยเหรอ
วิ่งไม่เอาเพื่อน
ถามจริงไม่เอาเพื่อนกันเลยเหรอ
ใช่ ถอยแวน
ตำรวจวิ่งไม่เอาเพื่อนเลย
เพื่อนหิวอาหารตายอ่ะโอ้สนอมีอะไรกินปะเนี่ย สนอมีอะไรกินปะเนี่ย
อันนี้ใคร
เผือกดูแลลูกน้องไงเนี่ย ไม่มีข้าวกินเนี่ย
วางไว้เลยครับวางไว้เลยวางไว้เลย
เนี่ย
ครับผมครับ
เนี่ยผมคนดีเนี่ยดูดิ
ครับ
เอาประตูตำรวจ6 คันนะคุ้มกันเขาอ่ะ
ก็คือเขาคุ้มกันตลอดเวลา
ไม่เป็นไร
ก็เลยจะมาดู
ไม่เป็นไรตำรวจเยอะมากก็เรามีกูมียากันเยอะ เอาให้หมดเลย ความ
ถือไว้ครับ
เมื่อกี้คุณพูดชื่อมานะ
แบบขี่ครับ
เมื่อกี้คุณพูดมานะ
แลกกันก็ได้
ไม่ก็พี่เกี่ยวว่าพี่ยากัน
ไม่ดูครับผมไม่
ผมพูดว่ายากันผมไม่ได้พูดว่ายากัน taser เรียบเรียงคำพูดด้วยครับ
ขับแบบขี่ไม่ดีนะครับ
อ๋อมันไม่ดียังไงเนี่ยไหนคุณตำรวจ
ยังไง
ขออภัยครับขออภัย
คุณตำรวจมี
ถูกไหมผมพูดว่ายากันหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
มันคือยากันอะไรอ่ะคุณรู้เหรอ
กันวัคซีน
กันวัคซีนโรคโควิด
โอเคโอเค
ถูกไหมอ่ะ
ระบาดอยู่
เนี่ย คุณใส่ร้ายผมแล้วคุณจะมาใส่คดีผมได้ไงเนี่ย
ไม่ใส่
ให้ผมแจ้งไหมให้ผมแจ้งไหมใส่คุณใส่ร้ายเนี่ย
ครับคุณตำรวจ
ให้ผมแจ้งไหมฮะ
ก็ถ้าน้องผิดก็แจ้งไปเลยก็ได้
โถแล้วเราคิดว่าผิดไหมอ่ะผมพูดยา
ก็ผิดก็ขอโทษแล้วไง
โอเค
คุณเกียร์ครับ
ว่าไงฮะ
เดี๋ยวมาคุยกับผมหน่อยครับ
ผมจะเอาโทรศัพท์ไปที่ไหนครับผม
ว่าไง
พี่ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคำ
ไม่เป็นไรฮะ
ที่ไม่ดีที่พูดออกไปขอโทษด้วยครับ
คุณแจ้งมาเลย คุณยิงเพราะอะไรไม่ใช่ว่าใช้คำว่าลั่น
โทษทีครับโทษทีครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นบรรทัดฐานไงแม้คนอื่นใช้คำว่าลั่นมันก็ได้ไง
พี่ลั่นไปเองไม่เคยได้ยินเนาะ
มันไม่ make sense ไงมือมัน
จะบอกไงเดีย
เหนียวไกลปืนอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ควรใช้คำว่าลั่นถูกปะล่ะ
ใครดันนิดหน่อย
ใครยิงที่ผมอ่ะเมื่อกี้คน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาทีหลังมาทีหลัง
ไม่
ฮะ
กูเหลือเชื่อเขาเลย